ในคืนวันที่ เก้า ย่างเข้าวันที่ สิบ กันยายน ปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นโปแลนด์ จู่ๆ เจ้าหน้าที่ควบคุมเรดาร์ก็ได้ตรวจพบเข้ากับบางสิ่งผิดปกติที่เจ้าหน้าที่นาโต้นั้นไม่เคยประสบพบเจอมาก่อน นั่นก็คือเป้าหมายที่แยกจากกันถึง สิบเก้า จุดกำลังเคลื่อนที่ข้ามพรมแดนจากเบลารุสเข้ามาอย่างรวดเร็ว เป้าหมายแต่ละจุดนั้นบินต่ำ บินช้า และเงียบเชียบมาก โดยบินลัดเลาะแนวต้นไม้ที่มีความสูงไม่ถึง สองร้อย เมตร บนจอเรดาร์นี้นะครับ พวกมันก็ดูเหมือนกับฝูงยุงกลุ่มใหญ่ แต่ในความเป็นจริงแล้ว พวกมันคือโดรนที่ผลิตในรัสเซีย ซึ่งกำลังมุ่งหน้าตรงดิ่งเข้าสู่น่านฟ้าของนาโตภายในเวลาไม่กี่นาที สัญญาณแจ้งเตือนให้นำเครื่องขึ้นสกัดกั้นฉุกเฉินที่เรียกกันว่า Scramble Alert ก็ได้ดังระงมไปทั่วภาคตะวันออกของโปแลนด์เลยครับ นักบิน F สิบหก ต่างก็รีบวิ่งไปยังเครื่องบินเจ็ตของตน หน่วยปฏิบัติการขีปนาวุธแพทริออตก็รีบนำแท่นยิงเข้าประจำที่ และที่ไหนสักแห่งใกล้กับเมืองรูบริน โทรศัพท์มือถือของผู้คนก็ดังสั่นสะเทือนไปพร้อมกับข้อความแจ้งเตือนฉุกเฉิน ในขณะที่เสียงไซเรนดังทำลายความสงบเงียบยามค่ำคืน แต่เรื่องนี้มันมีจุดหักมุมครับท่านผู้ชม เพราะผู้บุกรุกเหล่านี้ไม่ใช่แค่โดรนธรรมดาครับ พวกมันคือเหยื่อล่อ และด้วยการยิงใส่พวกมัน โปแลนด์ก็จะตรงเข้าสู่กับดักของมอสโก หรืออย่างน้อยนั่นก็คือสิ่งที่เครมลินคาดการเอาไว้นะครับ ปัญหาก็คือแทนที่จะข่มขู่นาโต้ได้สำเร็จมอสโกกลับเพิ่งทำความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในสงครามครั้งนี้ไปแล้วครับ สัญญาณแรกที่ปรากฏขึ้นในเขตน่านฟ้าทางตะวันออกของโปแลนด์นั้นใกล้กับเมืองกรีคีในภูมิภาคลูบริน สัญญาณทางอากาศสีแดงนั้นเคลื่อนไหวผิดปกติครับ มันมีขนาดเล็กเกินกว่าจะเป็นเครื่องบิน และก็ช้าเกินกว่าจะเป็นขีปนาวุธร่อน ในตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็คิดว่ามันอาจจะเป็นแค่สัญญาณรบกวนจากสภาพอากาศ แต่แล้วเป้าหมายก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นจาก สาม เป็น หก จาก หก เป็น เก้า และเมื่อเที่ยงคืนก็มีมาถึง สิบเก้า เป้าหมาย คำสั่งนั้นถูกส่งออกมาอย่างรวดเร็วเลยครับ นำเครื่องขึ้นสกัด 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 ภายในไม่กี่นาทีครับ เครื่องบินขับไล่ F สิบหก ซี Fighting Falcon นั้นก็ทะยานขึ้นจากรันเวย์ ภารกิจของพวกเขาคือการระบุตัวตนติดตาม และถ้าได้รับอนุญาตก็ให้เข้าปะทะได้ทันที เครื่องบินเหล่านี้ถือเป็นเครื่องบินขับไล่แถวหน้าของโปแลนด์เลยนะครับ ติดตั้งอาวุธด้วยขีปนาวุธ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม และ Sidewinder แต่แหมการจะเอาเครื่องบินรบสุดล้ำไปสู้กับโดรนความเร็วต่ำแบบนี้ มันก็จะเป็นเหมือนกับการขี่ช้างจับตั๊กแตนนั่นแหละครับ และนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมหน่วยภาคพื้นดินถึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด หน่วยยิงขีปนาวุธแพทริออตใกล้เมืองลูบลินเข้าสู่สภาวะเฝ้าระวังสูงสุด เจ้าหน้าที่ได้ปรับเรดาร์ของตนให้เป็นโหมดค้นหาระยะต่ำเพื่อไล่ล่าโดรนที่บินด้วยความเร็วเพียงแค่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินเลียดระดับยอดไม้ ในขณะที่ระบบป๊อปราดซึ่งเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยใกล้ที่ติดตั้งบนยานเกราะก็จะถูกส่งไปยังจุดยุทธศาสตร์ตามเส้นทางการบินที่คาดการไว้ ยานเกราะแต่ละคันนั้นจะบรรทุกขีปนาวุธนำวิถีด้วยความร้อนกลอม สี่ ลูก ซึ่งมันจะถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามที่บินต่ำและช้าแบบนี้โดยเฉพาะเลยครับ ตัดภาพมาที่ศูนย์บัญชาการการป้องกันภัยทางอากาศของโปแลนด์นะครับท่านผู้ชม บรรยากาศตอนนั้นตึงเครียดสุดๆเลยครับ ข้อมูลเรดาร์แบบบูรณาการของนาโต้แสดงเห็นภาพชัดเจนว่าโดรนกำลังบินลึกเข้ามาในใจกลางโปแลนด์ นี่ไม่ใช่แค่การบินฉิวเฉียดชายทะเลเล่นๆนะครับ แต่มันคือการเจาะทะลวงอย่างจงใจ เจ้าหน้าที่โปแลนด์ระบุว่าหน่วยสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้เริ่มปฏิบัติการเช่นกัน โดยทำการรบกวนสัญญาณ จี พี เอส ของโดรน เป้าหมายก็เพื่อบังคับให้พวกมันร่วงลงมาก่อนที่จะไปถึงเขตชุมชนเมือง ในขณะเดียวกัน หน่วยงานพลเรือนก็ได้ออกประกาศ ข้อจำกัดการบินชั่วคราว เหนือเมืองรูบรินและเชม แน่นอนครับว่ากฎการปะทะนั้นเข้มงวด พวกเขาต้องยืนยันเป้าหมายให้ชัดเจน ต้องหลีกเลี่ยงไม่ให้กระทบกับเครื่องบินพลเรือน และต้องติดตามผู้บุกรุกแต่ละลำอย่างเป็นขั้นเป็นตอน แต่เมื่อมีผู้บุกรุกถึง สิบเก้า ลำอยู่ในน่านฟ้าของนาโต้ความลังเลนั้นจึงไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป ในที่สุดเมื่อเวลา ศูนย์นาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีขีปนาวุธลูกแรกของโปแลนด์นั้นก็ได้พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ขีปนาวุธสกัดกั้น Patriot PAC-three ถูกยิงออกจากฐานยิงใกล้เมืองรูบรินพร้อมกับเสียงคำรามกึ่งก้อง มันล็อกเป้าหมายโดรนที่แทบจะมองไม่เห็นบนจอเรดาร์และเพียงไม่กี่วินาทีต่อมา สัญญาณของเป้าหมายก็หายวับไปกับตา การต่อสู้นั้นเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ตลอด หก ชั่วโมงต่อจากนั้นสงครามทางอากาศก็ดำเนินไปในลักษณะของภาพ slow motion ผู้บุกรุกทั้ง สิบเก้า ลำนั้นถูกไล่ล่าติดตาม และกำจัดทีละลำทีละลำ บางลำนั้นถูกยิงตกด้วยขีปนาวุธจากพื้นสู่อากาศ โดยมีซากกระกระจายไปทั่วทุ่งโล่ง บางลำก็เพียงแค่ขาดการติดต่อและหมุนเคว้งคว้างตกลงสู่พื้นดินในขณะที่เครื่องรบกวนสัญญาณของโปแลนด์มันก็ทำการตัดสัญญาณ จี พี เอส ของพวกมัน และเมื่อถึงรุ่งสางกระทรวงกลาโหมของโปแลนด์ก็ได้ออกมายืนยันว่าสามารถทำลายโดรนไปได้อย่างน้อย สิบเก้า ลำ ในขณะที่แหล่งข่าวจากนาโต้ก็ระบุว่าตัวเลขจริงๆน่าจะใกล้เคียง ยี่สิบสาม ลำเลยทีเดียวครับ การปะทะกันแต่ละครั้งนั้นเป็นไปตามกฎที่เข้มงวด เครื่องบิน F สิบหก ของโปแลนด์บินคุ้มกันอยู่ด้านบน แต่แทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยครับ พวกเขากลับทำหน้าที่เหมือนกับคนเลี้ยงวัว คอยต้อนฝูงโดรน แล้วก็ส่งพิกัดที่แม่นยำไปยังหน่วยยิงภาคพื้นดิน นี่ไม่ใช่แค่การต่อสู้ทางอากาศแบบ dogfight ที่เราเห็นกันในหนังนะครับ แต่มันคือการวางหมากที่สู้กันด้วยเรดาร์ การเชื่อมโยงข้อมูล และการใช้อาวุธอย่างจำกัดแต่มีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับชาวบ้านที่อยู่ใกล้เมืองรีคีแล้วครับ มันคือความโกลาหลครับ แต่สำหรับเจ้าหน้าที่ในเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศแล้ว มันก็คือการปฏิบัติการที่ควบคุมได้เป็นอย่างดี สิ่งที่ทำให้ปฏิบัติการครั้งนี้ มันพิเศษจริงๆ ไม่ใช่จำนวนที่ยิงตกได้นะครับ แต่มันคือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นครับ เพราะการสกัดกั้นทุกครั้งเกิดขึ้นภายในน่านฟ้าของนาโตแม้มาตราห้านั้นจะไม่ได้ถูกนำมาใช้ เพราะนี่ไม่ใช่การโจมตีด้วยอาวุธโดยตรง แต่สัญลักษณ์ของมันนั้นชัดเจนอย่างยิ่งครับ รัสเซียได้ก้าวข้ามเส้น และโปแลนด์ก็ได้ตอบโต้ด้วยกระสุนจริง ในเวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาที สัญญาณโดรนลำสุดท้ายก็ได้หายไปจากจอเรดาร์แล้วครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้ถอนหายใจได้เป็นครั้งแรกตลอดทั้งคืน ในเวลาเพียงแค่เจ็ดชั่วโมงโปแลนด์นั้นได้สร้างประวัติศาสตร์นั่นคือการยิงสกัดกั้นอากาศยานข้าศึกครั้งใหญ่ที่สุดในดินแดนนาโตนับตั้งแต่มีการก่อตั้งพันธมิตรขึ้นมาเลยครับ แน่นอนว่าพอเรื่องของทางการทหารจบลงไปแล้วแรงกดดันทางการทูตนั้นก็เริ่มต้นขึ้นทันทีครับกรุงลอนดอนนั้นได้เรียกตัวเอกอัครราชทูตรัสเซียเข้าพบเพื่อขอคำอธิบายในเรื่องนี้ ในขณะที่เลขาธิการนาโต้นั้นก็ได้ประณามการกระทำครั้งนี้ว่ามันเป็นการยั่วยุครั้งใหญ่ แม้แต่พันธมิตรที่อยู่ห่างไกลอย่างแคนาดาและนอร์เวย์ก็ได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะส่งทรัพยากรด้านการสอดแนมเพิ่มเติมมายังภูมิภาคนี้ทันทีครับสำหรับมอสโกแล้วสิ่งที่อาจจะเริ่มต้นขึ้นในฐานะการล่องเชิงเพื่อทดสอบรอยต่อของนาโต้ตอนนี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่าได้ไปกระตุ้นสิ่งที่พวกเขากลัวที่สุดให้เกิดขึ้นจริงแล้วครับนั่นก็คือการที่นาโต้ผนึกกำลังกันแน่นแฟ้นกันยิ่งขึ้นส่งกำลังเสริมกันได้เร็วยิ่งขึ้นและมีอำนาจการยิงที่มากขึ้นบนปีกตะวันตกของรัสเซียและในขณะที่นักการทูตกำลังโต้เถียงกันอยู่ครับนักวิเคราะห์ก็เริ่มตั้งคำถามต่างๆออกไปนะครับว่าเคมลินคิดอะไรกันอยู่นะถึงได้ส่งโดรนฝูงนั้นเข้ามาในโปแลนด์จากมุมมองของมอสโกนะครับการส่งโดรน สิบเก้า ลำเข้ามานั้นอาจจะดูเหมือนเป็นการเคลื่อนไหวที่ฉลาดหลักแหลมมันเป็นยุทโธปกรณ์ราคาถูกใช้แล้วทิ้งได้เลยความเสี่ยงต่ำแถมยังสร้างความปั่นป่วนได้สูงสุดและถ้าหากมีลำสองลำเล็ดลอดเข้าไปได้เคมลินนั้นก็จะสามารถนั่งดูผลงานที่ตามมาได้โดยที่แทบจะไม่ต้องลงทุนอะไรเลยสื่อบางแห่งของรัสเซียก็อ้างว่านี่มันเป็นอุบัติเหตุครับโดยบอกว่าโดรนน่ะอาจจะหลงทางในขณะมุ่งหน้าไปยังยูเครนแต่เจ้าหน้าที่โปแลนด์ปัดตกข้อนี้ทิ้งไปในไม่กี่ชั่วโมงเลยครับเพราะว่าเส้นทางการบินมันก็ค่อนข้างจะฟ้องอยู่ครับว่ามันเป็นการเจาะทะลุทะลวงอย่างจงใจเป็นเส้นตรงมีการกำหนดเวลาที่แม่นยำและความเร็วที่สอดคล้องกันด้วยนี่มันไม่ใช่ความผิดพลาดในการนำทางแน่นอนครับแต่มันคือการทดสอบความแข็งแกร่งชัดๆเลยบรรดานักวิเคราะห์นะครับก็ชี้ไปที่เป้าหมายที่เป็นไปได้ถึงสองอย่างครับอย่างแรกเลยก็คือเพื่อวัดเวลาในการตอบสนองของนาโต้ครับโปแลนด์จะส่งเครื่องบินบินขึ้นได้เร็วแค่ไหนพันธมิตรจะประชุมหารือกันเร็วแค่ไหนครับและอย่างที่สองก็เพื่อสร้างความรู้สึกไม่มั่นคงในหมู่ของพลเรือนเพื่อทำให้ภาคตะวันออกของโปแลนด์รู้สึกเปราะบางไม่ต่างจากเมืองในยูเครนครับแต่การเดิมพันครั้งนี้เนี่ยมันกลับตาลปัตรอย่างสิ้นเชิงเลยครับแทนที่จะลังเลนาโต้เนี่ยกลับเคลื่อนไหวเร็วยิ่งกว่าที่เคยคาดคิดเอาไว้พันธมิตรนั้นส่งเครื่องบินเจ็ตมาสมทบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการปรึกษาหารือตามมาตราสี่นั้นได้สร้างความสามัคคีซึ่งไม่ใช่ความแตกแยกสิ่งที่รัสเซียตั้งใจจะโชว์ครับว่ามันเป็นการแสดงแสงยานุภาพนั้นกลับกลายเป็นการเปิดโปงจุดอ่อนของตัวเองโดรนนั้นถูกทำลายสัญญาณต่างๆถูกบันทึกเอาไว้ได้และเหตุการณ์ครั้งนี้ครับมันกลับทำให้นาโต้นั้นได้ข้อมูลข่าวกรองไปมหาศาลเกินกว่าที่มอสโกจะคิดเอาไว้ได้อีกเคมลินนั้นต้องการจะข่มขู่แต่กลับกลายเป็นมอบโอกาสให้กับโปแลนด์ได้ซ้อมยิงจริงกับภัยคุกคามในโลกแห่งความเป็นจริงซะอย่างนั้นนะครับแต่ที่เลวร้ายกว่าสำหรับมอสโกนะครับก็คือตอนนี้บรรดาพันธมิตรนาโต้เองก็กำลังเฝ้าดู เฝ้าเรียนรู้และปรับตัว ซึ่งมันก็จะนำไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่านั้นครับว่า แล้วโปแลนด์กับนาโตเปลี่ยนฝูงโดรนครั้งนี้น่ะให้กลายเป็นบทเรียนสำคัญล้ำค่าได้ยังไงคำตอบก็คือการทำลายโดรน ยี่สิบ ลำในคืนเดียวนั้นนะครับ มันไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยเลยนะครับท่านผู้ชม แต่มันเป็นผลมาจากการป้องกันแบบหลายชั้น ที่ทำงานกันได้แบบว่าตรงไปตรงมาตามที่ออกแบบไว้เป๊ะเลย ชั้นแรกสุดนั้นคือการตรวจจับครับ เครือข่ายเรดาร์ของโปแลนด์นั้นเริ่มต้นด้วยเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าระยะไกล ซึ่งเป็นจานรับสัญญาณขนาดยักษ์ที่สามารถตรวจจับเครื่องบินทิ้งระเบิดที่บินสูงๆได้จากระยะทางหลายร้อยกิโลเมตร แต่โดรนก็เป็นปัญหาคนละแบบเลยครับท่านผู้ชม พวกมันน่ะบินต่ำบินช้า และมีขนาดที่เล็กครับทำให้สามารถซ่อนตัวอยู่ในสัญญาณรบกวนภาคพื้นดินได้แบบง่ายๆเลย เพื่อรับมือกับปัญหานี้ครับโปแลนด์น่ะจึงใช้เรดาร์ที่ทำงานซ้อนกันหลายระบบรวมถึงเรดาร์เคลื่อนที่สำหรับตรวจจับเป้าหมายระดับต่ำอย่างโซวาแล้วก็รุ่นใหม่อย่าง เอ็น ยู อาร์ ยี่สิบสอง ซึ่งเรดาร์พวกนี้ครับก็จะเชี่ยวชาญในการกรองหาสัญญาณสะท้อนขนาดเล็กท่ามกลางฉากหลังที่เป็นป่าไม้เนินเขาหรือแม้กระทั่งตึกรามบ้านช่องในเมืองก็ตามครับท่านผู้ชม เมื่อตรวจจับได้แล้วครับข้อมูลการติดตามนั้นจะถูกส่งต่อไปยังเครือข่ายบัญชาการของนาโต้ทันที จะมีเครื่องบินแจ้งเตือนแล้วก็ควบคุมภัยทางอากาศครับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ อาร์ เอส ที่บินอยู่เหนือยุโรปกลางทำหน้าที่รวบรวมภาพสถานการณ์ทั้งหมดเข้าด้วยกัน แล้วก็ส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ไปยังหน่วยปฏิบัติการของโปแลนด์แล้วก็เครื่องบินรบของชาติพันธมิตรนั่นนะครับหมายความว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนครับตั้งแต่ผู้บัญชาการหน่วยยิงแพทริออตไปจนถึงนักบินไต้ฝุ่นของกองทัพอากาศอังกฤษต่างก็จะมองเห็นภาพสถานการณ์ทางอากาศแบบเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ จากนั้นน่ะมันก็จะมาถึงขั้นตอนของการป้องกันด้วยสงครามอิเล็กทรอนิกส์เครื่องรบกวนสัญญาณของโปแลนด์และนาโตก็จะได้ปล่อยคลื่นสัญญาณรบกวน จี พี เอส และการสื่อสารของโดรนบังคับให้บางลำนั้นร่วงลงมาหรือบินออกนอกเส้นทางไปอย่างไม่มีพิษไม่มีภัย ซึ่งข้อดีของการรบกวนสัญญาณก็คือมันไม่ใช่แค่ไฟฟ้า แต่มันกลับให้ข้อมูลข่าวกรองที่ประเมินไม่ได้เลยครับ ทุกสัญญาณที่ถูกรบกวน มันจะเปิดโปงข้อมูลสำคัญทั้งความถี่รูปแบบการส่งสัญญาณ และโปรโตคอลที่ใช้ในการควบคุมโดรนอีกด้วยนะครับ และสุดท้ายก็คืออำนาจการยิงครับท่านผู้ชม ขีปนาวุธแพทริออตนั้นถูกออกแบบมาเพื่อใช้สำหรับเป้าหมายที่สำคัญมากๆ ส่วนแท่นยิงพิสัยใกล้ป๊อปรัสเนี่ยครับ มันก็จะเอาไว้ใช้สำหรับโดรนที่บินเลียดระดับยอดไม้ แม้แต่เครื่อง F สิบหก ที่ใช้เซ็นเซอร์อินฟราเรดก็จะสามารถยืนยันเป้าหมาย ก่อนที่หน่วยภาคพื้นดินนั้นจะเหนี่ยวไกเลยด้วยซ้ำโดรนทุกลำที่ถูกสกัดกั้นนั้นไม่ใช่แค่การทำลายล้างครับ แต่มันคือการทดสอบแผนการรบของนาโตในสถานการณ์จริง และผลลัพธ์ที่ได้นั้นจะถูกนำไปใช้ประโยชน์ในคลังข่าวกรองต่อไปสำหรับโปแลนด์และนาโตแล้วซากโดรนที่กระจัดกระจายอยู่ตามท้องทุ่งนาแล้วก็ป่าเขานะครับ มันจะไม่ใช่แค่ซากอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือขุมทรัพย์ดีๆนี่เองครับโดรนทุกลำที่ถูกเก็บกู้ได้นั้นก็เต็มไปด้วยเบาะแส ทั้งแฝงวงจรเสาอากาศชิปนำทางหรือแม้แต่ สีบนลำตัวก็สามารถบอกเล่าเรื่องราวได้ว่ามันถูกสร้างขึ้นที่ไหนดัดแปลงอย่างไรและหน่วยไหนเป็นผู้ปล่อยมันออกมาสิ่งสำคัญยิ่งกว่าก็คือสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ครับในชั่วข้ามคืนนะครับเซ็นเซอร์ของนาโต้นั้นได้บันทึกทุกคลื่นความถี่วิทยุทุกการส่งสัญญาณและทุกการจับคู่สัญญาณควบคุมระหว่างโดรนกับผู้ควบคุมของมันข้อมูลเหล่านั้นครับจะถูกส่งป้อนกลับเข้าไปในคลังข้อมูลภัยคุกคามทำให้นาโต้นั้นสามารถระบุการรุกล้ำในอนาคตได้เร็วขึ้นและรบกวนสัญญาณได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นไปอีกครับข้อมูลโปรไฟล์และความร้อนจะถูกบันทึกไว้เช่นเดียวกันครับกล้องอินฟราเรดบนเครื่อง F สิบหก แล้วก็เซ็นเซอร์ภาคพื้นดินมันได้บันทึกลายเซ็นความร้อนที่เป็นเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์และท่อไอเสียของโดรนแต่ละรุ่นเมื่อถูกจัดเก็บแล้วรูปแบบเหล่านี้จะถูกนำไปจดจำทันทีโดยระบบของนาโต้ตั้งแต่ทะเลบอลติกไปจนถึงทะเลดำเลยทีเดียวครับนี่ไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะครับที่ฝ่ายตรงข้ามนั้นเผลอมอบความลับอันมีค่าให้โดยไม่ตั้งใจครับในทะเลจีนใต้นักบินจีนนั้นเคยเปิดเผยความถี่เรดาร์ของตนในขณะที่แสดงท่าทียั่วยุต่อเฮลิคอปเตอร์ของสหรัฐในทะเลแดงเรือของกลุ่มฮูตีเองก็ได้เปิดโปงรหัสการสื่อสารของตัวเองระหว่างการโจมตีที่ล้มเหลวและตอนนี้มอสโกเองก็เพิ่งจะเข้ามาอยู่ในรายชื่อเดียวกันเลยครับโดรนเหล่านั้นน่ะไม่เพียงแต่ล้มเหลวในการข่มขู่เท่านั้นแต่ยังกลับไปเสริมความแข็งแกร่งให้กับชาติพันธมิตรที่พวกเขาตั้งใจจะทำให้สั่นคลอนอีกด้วยและเมื่อถึงรุ่งเช้าของวันใหม่คำตัดสินของเหตุการณ์ในคืนที่ผ่านมาก็ชัดเจนครับท่านผู้ชมการรุกล้ำด้วยโดรนของรัสเซียก็ได้ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองอย่างจริงจังสิ่งที่เครมลินวางแผนเอาไว้ว่าเป็นการยั่วยุต้นทุนต่ำนั้นก็ได้กระตุ้นให้เกิดการตอบสนองที่มีคุณค่าสูงลิ่วจากฝั่งนาโตโปแลนด์นั้นไม่ได้ลังเลเลยแม้แต่น้อยนาโตไม่ได้แตกแยกอย่างที่คาดหวังเอาไว้แต่พันธมิตรนั้นกลับกระชับเกราะป้องกันของตนเองให้แน่นแฟ้นขึ้นยิ่งไปอีกเสริมแนวป้องกันให้แข็งแกร่งขึ้นไปและลับคมข่าวกรองของตนให้เฉียบแหลมยิ่งขึ้นกว่าเดิมความผิดพลาดครั้งใหญ่หลวงของรัสเซียจึงไม่ใช่แค่การที่โดรนเข้ามาในโปแลนด์นะครับแต่มันคือการสันนิษฐานไปเองนะครับว่านาโต้น่ะจะไม่ฉวยโอกาสนี้ในการเปลี่ยนการยั่วยุให้กลายเป็นการเตรียมความพร้อมชั้นเยี่ยมเหตุการณ์ที่โปแลนด์นั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเดียวๆครับท่านผู้ชมตลอดสองปีที่ผ่านมาปีกตะวันตกของนาโต้นั้นได้เผชิญกับการละเมิดทางน่านฟ้าแล้วก็การลุกล้ำด้วยโดรนมาอย่างต่อเนื่องในปี สองพันยี่สิบสาม ชิ้นส่วนของโดรนรัสเซียก็ได้ตกลงไปในโรมาเนียระหว่างการโจมตีท่าเรือของยูเครนและพอถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ก็มีอากาศยานไร้คนขับที่ไม่ปรากฏสัญชาติบินฉวัดเฉวียนใกล้กับทะเลบอลติกกระตุ้นให้เครื่องบินยูโรไฟเตอร์ของเยอรมนีต้องนำเครื่องขึ้นสกัดแบบฉุกเฉินทุกครั้งที่มอสโกจะออกมาปฏิเสธโดยอ้างว่าเป็นความผิดพลาดในการนำทางบ้างเป็นผลกระทบที่ล้นออกมาจากสนามรบบ้างแต่รูปแบบของมันก็ชัดเจนครับนั่นคือค่อยๆผลักดันขอบเขตการทดสอบการป้องกันแล้วก็เฝ้าดูปฏิกิริยาฝูงโดรนที่โปแลนด์นั้นจึงเป็นเพียงแค่การยกระดับยุทธวิธีนั้นขึ้นมาอีกขั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับการโจมตีเป้าหมายใดๆนะครับแต่มันเกี่ยวกับการทดสอบความมุ่งมั่นและเจตจำนงแถมคำตอบที่นาโต้มอบให้นั้นก็ดังกว่าคำปฏิเสธใดๆจากมอสโก นั่นคือการประสานงานที่รวดเร็ว การทูตที่เป็นเอกภาพ และการส่งกำลังเสริมที่มองเห็นได้อย่างชัดเจน พันธมิตรไม่เพียงแต่ปกป้องน่านฟ้าของโปแลนด์เท่านั้น แต่ยังส่งสัญญาณไปยังทุกเมืองหลวงในยุโรปว่ารอยต่อหรือช่องโหว่ที่รัสเซียพยายามค้นหาอยู่นั้นกำลังถูกปิดลงอย่างรวดเร็ว ท้ายที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้สอนให้เรารู้ครับว่าการยั่วยุบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้นำไปสู่ความแตกแยกเสมอไปครับ แต่กลับสามารถสร้างความสามัคคีและแข็งแกร่งที่มากกว่าเดิมได้ การที่รัสเซียพยายามจะทดสอบความมุ่งมั่นของนาโต้นั้นกลับกลายเป็นการเปิดโอกาสให้นาโต้ได้แสดงศักยภาพและความเป็นเอกภาพของตนเองให้โลกได้เห็น เป็นการเปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสได้อย่างแท้จริงเลยครับ ผมหวังว่าเรื่องราวในวันนี้ครับจะทำให้ท่านผู้ชมได้ทั้งความรู้และความคิดดีๆ คิดสิ่งไหนที่มันไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น ก็ขอสมปรารถนาครับเหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อยู่รับชมคลิปของผมไปนานๆนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ